สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่ทั้งติดตามแล้วก็ยังไม่ได้ติดตามนะคะเมย์ก็เป็นแบบ YouTube มือใหม่นะทุกคนคือแบบมีอะไรดีๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็อยากมาแนะนำนะคะอยากให้ทุกคนได้แบบ ใช้ไปด้วยกันนะทุกคนคือตอนเนี้ยแอป TikTok คือแรงมากแรงจริงๆนะทุกคนคือทั้งดารายูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะที่เขาแบบทำคอนเทนต์นะคือ TikTok เนี่ยคือใครก็สามารถเล่นได้นะทุกคนบางทีเด็กอายุน้อยๆตั้งเป็น 18 ก็เล่นได้นะทุกคนคือแบบว่าอยากให้ทุกคนแบบลองเข้าไปเล่นแอป TikTok ดูนะเมย์มีวิธีการแบบเพิ่มเพื่อนนะทุกคนโดยที่แบบอยากให้ผู้ติดตามเราเยอะๆอะทุกคนคือมันทำไม่ยากนะทุกคนคือ1นะคะ เราจะต้องแบบสร้างคอนเทนต์ สร้างคอนเทนต์หรือ2นะคะคือเป็นแบบ ไวรัลก็คือกระแสนะทุกคนที่แบบเขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามไปเล่นนะทุกคนก็จะทำให้แบบ มีคนเห็นเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนคือแบบมันไม่ยากนะทุกคนบางคนนะจากเมย์นะทุกคนที่แบบมีผู้ติดตามไม่ถึง100นะทุกคนตอนนี้เกือบ 3,000 แล้วนะในเวลาแค่แบบวัน2วันนะทุกคนที่แบบเคยมีผู้ติดตามอะไรเงี้ยโดยการแบบคลิปแรกเลยนะทุกคนเมย์ไปดูคนหนึ่งก็คือ เขาทำโดยการแบบ เอารูปเขาขึ้นแล้วก็แบบอ่ะ เขาจะให้เราไปกดติดตามเขาแล้วเขาก็จะกดติดตามเรากลับนะทุกคนลองทำแบบนี้ดูนะก็คือจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นจริงๆนะทุกคนอันนี้โดยประสบการณ์ของเมย์เลยนะทุกคนแล้วต่อมาคลิปที่เมย์แบบมีแบบผู้ติดตามเยอะๆเลยนะคือคลิปที่เมย์ไปกิน หมูกระทะนะทุกคนคือเมย์รีวิวนะทุกคนคนเข้ามาดูประมาณ 300,000 เลยนะทุกคนคือเยอะมากๆจริงๆแล้วก็แบบตอนนี้คือผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นคือทุกคนอะสามารถเล่นได้ TikTok เนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่แบบใครๆเข้าไปดูแล้วก็เพลินอะคือแบบดูได้ทั้งวันเลื่อนดูได้ทั้งวันเดี๋ยวทุกคนไปดูนะว่าวิธีการทำอะมันเป็นยังไงและมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดนะทุกคนคือการกดติดตามคนที่มาติดตามเราใน TikTok นะทุกคนและดู feedback กลับมานะคะว่าจะมีการติดตามเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่นะคะทุกคน เป็นไงล่ะทุกคนคือเห็นไหมคลิปเนี่ยที่เมย์ทำไปอ่ะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเยอะไหมทุกคนคือทุกคนอยากให้ทุกคนแบบหันมาเล่นนะทุกคนแบบสร้างคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบมีคนเห็นคลิปเราเยอะๆพยายามแบบไปกดหัวใจให้คนอื่นเขากดมาให้เราเราก็ไปกดให้คนอื่นทุกคนอันเนี้ยเมย์ก็มาแนะนำนะทุกคนเมย์ก็เป็นมือใหม่เหมือนทุกคนเลยคือแบบอยากให้ทุกคนลองทำจริงๆวิธีการอ่ะมันไม่ ยากเลย จริงๆมันง่ายนะทุกคน คือแบบที่เมย์มาทำคลิปก็คืออยากให้เพื่อนๆลองทำตามนะ ลองทำดูแบบบางทีเขามากดหัวใจให้เรา เราไปกดกลับให้เขาอะไรอย่างเงี้ย ลองทำกันดูนะทุกคน แล้วก็เมย์ก็ฝากติดตามช่องเมย์ด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย เมย์เป็นมือใหม่นะทุกคน มีอะไรดีๆ เมย์จะมาแนะนำนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะ บ๊ายบาย.